วันนี้ผมมาตัดผมให้ คุณลุงนะครับผมที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าแก ออกไป แบบออกไปข้างนอกไม่ได้เนาะก็เลยว่า มีคนบอกให้ผมมาผมก็เลยโอเคจะมาตัดผมให้นะครับเพราะว่าแกป่วยนะครับโอเค
มีอะไรเรียกครับ
ชื่ออะไรนะ
ตาครับตลอดตลอด
ตาเหรอ ตาครับ
มาตัดผม
ผมมาผมมาตัดผมให้ครับตา ตาอยู่บ่ ออกมาได้บ่น้อนี่หรือจังไดเนาะ คุณตาครับสวัสดีครับ อ่ามาครับเจครับมาเป็นช่างตัดผมครับว่าสิมาตัดผมให้ครับตา ครับผม
ตัดใส่ได้ยังหลอดยางออกมาได้บ่อ๋อเข้าไปข้างในก็ได้
ออก ออก
เปิดไฟได้บ่ตา
เปิดไฟได้บ่
ได้ได้ได้
โอเคครับผม ปกติตามีหยังกินบ่นี่มีนมมีหยังกินบ่
บ่มีเลยบ่มี
เจ้ เดี๋ยวผมจะซื้อนมมาให้น้ำเด้อตาเด้อนมกินนมหยังกินแล้วแต่ซอยบ่ แล้วแต่ซอยได้เนาะครับผมผมจะซื้อมาให้ครับ อ่ะขออนุญาตตัดผมให้เด้อตาเด้อ ครับ
หัวหัวต้องหูเมื่อวานนี่แหละครับเมืองเพิ่นบอกกันละก็เลยบอกอ้ายเพิ่นมาตัดผมให้ครับ
ไม่ได้คุย บอกว่าตาอยู่บ้านคนเดียวไม่มีคน <laughs> มาตัดผมให้ผมเผ้าก็ยาวนะ
อืม
ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิมาตัดให้ดอกวางสันครับก็เลยก็เลยมานี่แหละครับตา บ่มีหยังดอกครับ ปกติก็บ่มีผู้ใดเขามาหาดิแม่นบ่
บ่มี
อยู่ผู้เดียวเลยโอ้
กินข้าวไปตามมื้อนี่
แล้ว
กินแล้วเนาะ
ได้หยังกินเนาะมื้อนี้
ข้าวต้ม
ข้าวต้มกินได้แต่ข้าวต้มติ
ย่าง
เอาอย่างอื่นกินบ่ได้ได้บ่
ไม่เหี่ยว
โอ
เดี๋ยว้
บ่มีเขียว เดี๋ยวสิซื้อนมมาให้เนาะพอได้ กิน มาคำจักหน่อยอยู่เพราะว่าลูกค้าหลายตอนแรกว่าสิมาแต่แต่แต่วันกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่า มื้อนี้ลูกค้าอยู่ร้านก็หลายก็เลยโอเคกับ เฮ็ดเสร็จก็เลยฟ้าวมาก็เลยคำๆจักหน่อยเนาะตาเนาะ
อืม
ครับรบกวน
หาไปเลย
ได้เวลา
หาไปเลย
อ่าตาเบิดเมื่อ
เออ
เริ่ม
อีหลีบ่เนี่ยโอ
ว่าที่
้
เมื่อวานบอกเมื่อวานบอกว่า
ย คุณตารอทั้งวัน
บอกว่าจะมาเที่ยงเนาะ
ใช่ไหม
อ่า
เออลูกค้าหลายตาเลยบ่ได้มา
ครับ
ขอโทษได้หลาย
ครับผมโอ้ตารอทั้งวันเลย ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อ
อืม
อ่าย้ำไหนที่มาตัดผมกูได้กูฮ้อนมาเด้อ ต่อไปนี้เด้อคุณตาเด้อขันผมยาวขันผมบ่ได้เข้ามาผมจะให้สร้างเจเข้ามาเดือนละเทื่อมาตัดผมให้คุณตาฟรีเด้อ
อ่า
นะคุณตาเด้อ ครับผม ตาเป็นช่างซ่อมรถบ่ตา โอ้
เขาเห็นแล้ว เขา
เขาเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้เนาะตาเนาะ
อืม
เออเฮ็ดบ่ได้
ตีตัวตา
นี่หลอดอายุเท่าไหร่หรอปะปี
ห้อยทำ
หกสิบสาม
ยี่สิบสาม
อืม
เปิดร้านอยู่ตรงนี้เลยบ่
อืม
อ๋อ แสดงว่าก็มีคนเอารถมาซ่อมอยู่เนาะสมัยก่อนเนาะ เหรอ
ส่วนมากไอ้ร้านนี่แหละเนาะตาเนาะ
แม่นปะ
ร้านมีมาจากร้านแล้วคนมาเต็ม
อืม
ได้ออกไปไสแน่บ่นี่ตา
หมดไปแล้วไม่มีแห้งแล้ว
เดี๋ยว ตัดสั้นๆหน่อยจะได้สบายหัวนะคุณตาเนาะ
อืม
ตากินอะไรนะครับกินนมแลคตาซอย
อืม
เรากินกินหยังได้อีก
บอกกิน
กินแต่นมแลคตาซอยเดี๋ยวอ๋อมันต้องกินเป็นน้ำเนาะ
กินขนมปังแต่ว่าขนมปังกินไม่ได้
บ่หรอกบ่ว่า
เอานมเนาะ เอาถือไป เป็นนมสัก ซื้อมาแหละสองสามแพ็คหรือว่าเท่าไหร่ก็ซื้อมาครับมาให้คุณตาครับผม เดี๋ยวพี่ตัดผมรอ โอ้โล่งดีแล้วบัดนี้ สะอาดสะอ้านแล้ว อ่ะ เป็นไงครับตา เป็นไหนตา สบายโล่งหัวดีปะ
อ๋อ
โล่งหัวดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวจะให้อ่าคนเข้ามาตัดผมให้ ทุกเดือนเด้อตาเด้อเดือนละเทือเด้อ เดี๋ยวที่แวะมาหามาเล่นน้ำเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็อันนมนี่กินได้ยุ่นปะ
อืม
ครับผมครับครับอันนี้กินได้ยุ่นปะ
ใช่
เป็นนมถั่วเหลืองเนาะ ครับผมผมสิเข้ามาหาเรื่อยๆเด้อ ครับผม ได้ใส่เงินบ่นี่อยู่นี่บ่บ่ค่อยได้ใส่
บ่ใช่แล้ว
บ่ได้ใส่เด้
เดี๋ยวว่าอะไร
ไปใส่บ่ได้
เนาะ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวจะซื้อของมาให้เนาะของสันเนาะ
อืม
จังสันก็ ตาก็ดูแลสุขภาพเนาะ
อืม
สู้ๆเนาะ อยู่ไปเนาะตาเนาะเป็นกำลังใจให้ครับผมครับผมเดี๋ยวมือหลังมาใหม่เด้อ
อืม
วันนี้ผมกลับกันเด้อครับ
อืม
ขอบคุณครับครับผมครับผมโชคดีเด้อตาเด้อครับไปหายเร็วๆเนาะ
อืม
ครับผม ครับ โอเคเดี๋ยวเอาเอาของไว้ให้คุณตาไหม
เดี๋ยวผมเอาซื้อเขาไปให้
ย่างย่างไปรถเดี๋ยวถือให้ ครับ
อ่าเออ เออ
ตู้เย็นปะขออนุญาตเด้อตาเด้อ เปิดไฟได้บ่เนี่ย เอาไว้นี่เด้อตาเด้อ แกได้บ่นี่แกกินได้บ่นี่ ได้เด้อ ให้แกไปให้บ่ อ๋อ บ่มันแกยากบ่ล่ะนี่ อ๋อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค น้ำท่ามีกินไหมล่ะตา ฮะมีบ่มีน้ำมีหยังกินบ่ น้ำมีอยู่บ่ โอเคครับตาผมบ่รบกวนแล้วครับผมกลับก่อนเด้อ ครับดูแลรักษาตัวเองดีๆครับตาสู้ๆนะครับ โอเคไป เอา โชคดีครับผมโชคดีครับคุณตาบ๊ายบาย